มาส่งงานแถวนี้มาหาเก็บบรรยากาศจักหน่อยครับมาหาเก็บคลิปพอได้ลงนะครับ เบิ่งเรือลำกลับไปแล้วครับ จักบรรทุกหยังนะครับ แต่ว่าก็ลงต่ำขนาดนั้นคือเสียหนักเติบอยู่แล้วครับ ไปแล้วครับ เบื้องหลังจากเรือแล่นผ่านไปคลื่นจะกระทบ ไปทางพูนขนาดจะ หมดแล้วครับไปทางสีพญาสาทรหมดแล้วครับไปทางพูน หมดครับตึกพนักบุตรสาทรครับ เอเชียทิกพูนแล้วครับอยู่ทั้งพูนละ มุมพูนละเอเชียทิกก็ดี เรือใหญ่บริแลนผ่านหรอกครับมองนี่โดนๆจะมาที่หนึ่งครับ บริแลนบริแลนโดนๆเห็นมาที่หนึ่งหรอกครับ ว่าจะเบิ่งเพิ่นเปิดสะพานในบ่ได้เห็นซ้ำครับ เพิ่นบ่แล่นผ่านหม่องนี่ ตอนนี้ตอนนี้นะ จักสิผ่านเวลาใดผมบ่ฮู้ดอก ว่าสิมาเก็บเอาบรรยากาศให้จักหน่อย เห็นแต่เรือลำหมดแล้วครับไปหมด หายมือครับ เบิ่งหลังจากเรือไปแล้วคลื่นหม่องนี้ค่อยๆเข้ามาครับเบิ่งน้ำ เดี๋ยวจะกระทบหม่องนี้แล้วครับ พุ่นน่ะมาแล้วครับ เป็นคลื่นเป็นคลื่นมาแล้ว ขนาดเรือไปตั้งไกลนะครับเนี่ย โอ้เห็นน้ำสิเป็นตาย้าน บ่เคยอยู่กับน้ำนี่ย้านนะครับเป็นบ่ครับคลื่นกำลังไหลมาเรื่อยๆๆเห็นบ่เรือไปไกลเลยครับพู้นหลายร้อยเมตรละ คลื่นนั้นก็มาครับ เรือหางยาวลำหนึ่งไปครับ เรือโดยสารของคุณอีกลำหนึ่ง ไปละเรือมันไปเร็วอยู่ครับ ไปจวดจวดด้วยกันนะครับเรือลำสิ จวดจวดเลย แป๊บเดียวจะกระทั่นลำครับ ไปไวดี บ่เห็นมีมีผู้โดยสารนี่บ่แนมไกลๆแนมบ่ค่อยเห็นครับเห็นอยู่บ่กี่คนครับสองสามคน เรือเหมาว่าจัก บรรยากาศตอนบ่ายๆก็ประมาณนี้แหละครับ บ่ฮู้ว่าสิถ่ายคลิปหยังล่ะครับ มาเอาชมคลิปริมแม่น้ำอีกแล้ว ก็ถือว่างามอยู่ได้อล่ะครับ โอ้เบิ่งนกกระยางตัวนั้นน่ะ อยู่ปลายมือเอาขี่กอหญ้าแบบ ว่ามันเรือ ด้านฝั่งพู้นก็เป็นเรือแบบ อหย่างเขาเขาเจ้าเอิ้นเรือหยังล่ะครับแบบว่า อันนั้นก็งามดีกันนะ หาเก็บบรรยากาศได้ส่ำนี้ล่ะครับ เห็นบ่ครับเรือลำพู้นท่านเรือใหญ่ล่ะครับ อืมหมดแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมว่าจะทายยัง อ่ะเด็กขึ้นมาแล้วครับ เรือใหญ่ไปเป็น กิโลล่ะ คลื่นทั้งขมาเลยครับ ไปแล้วครับผม